ลิเบโร่ร่างเล็กขอพรสองข้อให้วอลเลย์บอลหญิงไทยหลัง เป่าเค้กวันเกิดหลังจบเกม vnl สองพันยี่สิบสาม สนาม สาม นัดแรก สีสันหลังจบเกมวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สาม นัดแรก ที่ไทยเป็นเจ้าภาพณสังเวียนอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ซึ่งวอลเลย์บอลหญิงไทยอันดับ สิบสี่ ของโลกแพ้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์อันดับ สิบเอ็ด ของโลก ศูนย์ต่อสาม เซต ยี่สิบหกต่อยี่สิบแปด สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ด้านสุพัตราไพโรจน์ตัวรับอิสระร่างเล็ก ซึ่งมีวันคล้ายวันเกิดครบอายุ สามสิบสาม ปีเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ก็ได้รับการเซอร์ไพรส์ในระหว่างกลับโรงแรมที่พักหลังจบเกมโดยเพื่อนร่วมทีม และสตาฟโค้ชของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยได้เตรียมเค้กมาให้เจ้าตัวเป่าฉลองวันเกิดอย่างชื่นมื่น จากนั้นวนาบัวแก้วอดีตลิเบโรชุดเจ็ดเซียน ที่ปัจจุบันเป็นสตาฟโค้ชของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยได้กล่าวคำอวยพรให้กับเอสุพัตราไพโรจน์รุ่นน้องที่เล่นตำแหน่งเดียวกันว่าขอให้พี่เอมีความสุขมากๆ และแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์และดีที่สุดโดยที่ไม่ต้องสนใจอะไรข้างนอกจะว่าอะไรไม่ต้องสนใจเราทำของเราให้ดีที่สุดนะคะสุขสันต์วันเกิดค่ะ ขณะที่เอสุพัตราไพโรจน์ก็ขอพรให้กับวอลเลย์บอลหญิงไทยสองข้อหลังจากที่ได้รับการฉลองวันเกิดจากเพื่อนร่วมทีมว่าขอให้กลับมาเล่นดีๆแล้วก็ขอให้ทีมชนะค่ะ จบเกมนี้วอลเลย์บอลหญิงไทยรั้งอันดับ สิบสาม ของศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม จากทั้งหมด สิบหก ทีม ด้วยผลงานแข่ง เก้า นัดชนะ สอง แพ้ เจ็ด มี แปด คะแนนตามหลังอิตาลีอันดับ แปด ซึ่งเป็นโควตาสุดท้ายที่จะได้เข้ารอบไฟนอลอยู่ สี่ แต้มวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สนาม สาม นัดที่ สอง ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจะพบกับทีมชาติตุรกีอันดับ หก ของโลกวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก